สวัสดีพี่ดวงมณีหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมอาจจะไม่ อ่าอาจจะไม่ได้ทักทายทุกคนนะครับ พอดีเพิ่งออกจากงาน นะครับเพิ่งออกจากงาน ที่บ้านของหนูนาซาลีน่าเนี่ยนะครับซาลีน่าหนูนา นะครับ ไปอวยพรเขา นะครับวันขึ้นบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ไปร่วมสนุกกับเขานิดหน่อยนะครับผม <coughs> อ่ะ นะครับ ทุกท่านครับ อย่างนี้ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวขอขอผมนึกสมองอะไรผมนึกคนหนึ่ง นะครับ สรุปนะครับ สรุป นะครับ สรุปก็คือท่านทนายอนันตชัยเนี่ยไม่ได้รับไม่ได้รับคดี นะครับทนายอนันตชัยไม่ได้รับคดี และ ก็เป็นไปตามที่ผมคิดที่ผมวิเคราะห์ไว้ในเรื่องของ สามข้อ ที่เป็นหัวข้อที่ที่พี่อนันตชัยตั้งหัวข้อไว้นะครับ ให้ใจความจริงแล้วก็ให้เกียรตินะครับ คือตัวทนายอนันตชัยเองมองว่า มองว่าลุงพลไม่ได้มี เอ่อเข้าข้อเงื่อนไขตามที่ปรากฏ นะครับ นะครับไม่ได้หมายความว่าลุงพลผิดไม่ได้หมายความว่าทนายอนันตชัยผิด ทุกท่านครับไม่มีใครบังคับใครได้จริงไหมครับ ถูกไหมครับ มันไม่มีใครบังคับใครได้ครับพี่น้อง นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันสะเทือนสะเทือนความรู้สึก